สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาราเครปกะเทยท่านผู้ชมวันนี้นะคะนารากำลังคิดแคมเปญออกว่าเฮ้ยนาราเนี่ยอยากจะไปช่วยเหลือร้านค้าร้านใดร้านหนึ่งนะคะใครที่รู้จักว่าอุ้ยร้านนี้น่าสงสารจังร้านนู้นน่าสงสารจังนะคะทุกคนเชื่อไหมคะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนาราเนี่ยตอนนี้อยากช่วยเหลือทุกคนชาวไทยมากเพราะนารารู้สึกว่าทุกคนต้องการความช่วยเหลือและสิ่งที่เราจะไปช่วยเหลือเนี่ยถ้าเราทำได้และเขาประสบความสำเร็จเนี่ยนาราจะภูมิใจมากสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะก็ลองคอมเมนต์มานะคะแต่ท่านผู้ชมวันนี้นาราจะพาไปกินยำนะคะที่อร่อยที่สุดในอยุธยาท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่ายำร้านนี้เป็นร้านคุณแม่ที่นาเนี่ยรู้จักมานานมากนะคะ วันนี้นะคะนารามาที่หมู่บ้านสิทธิวาจะบอกเลยว่าหมู่บ้านสิทธิวาเนี่ยเขารวมขายของตอบโจทย์สาวไว้ทำงานพวกหนุ่มไทยทำงานที่เนี่ยเยอะมากเมื่อก่อนนาราก็มาแล้วเมื่อก่อนเกิดบีท็อกกันแถวเนี้ยก็โดนเย็นแบบสนั่นหวั่นไหวมากวันนี้ให้นารามาคนเดียวมันคงไม่สนุกแขกรับเชิญเราก็คือตะดา แนะนำนิดนึงแม่ครับ
เราชื่อฝาเบียร์เรียวไม่หยุดค่ะ
และดิฉันตุ๊กตามาบูไฮจ้า
อีดอกช่วงนี้ลำบากนิดนึงนะจะต้องใส่แมสไปแล้วก็พูดไปด้วยอะไรไปด้วย
อ่า โอเคขอให้แม่ยืนก่อนสองตรงเอาแมสออกเอาแมสออกหลายคนจะเห็นหน้าอย่างนี้นะคะแต่ถ้ารูปในเฟซเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่ะ
แม่วันนี้ฉันจะบอกว่าเรามากินยำ
เป็นกระเทยก็ต้อง
กินยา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 
กินยำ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 
นี่วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำอะไรแม่แนะนำที
ยำ
ร้านยำอีดอก
อ๋อ ออกไม่มีนะ
ไม่มีเติม
เออเออ
ไม่มีแม่อ่ะ
ให้เติม ก่อนเราจะเข้าไปรับประทานยำอร่อยอร่อยนะคะเราจะต้องล้างมือก่อน
เออ
ถูกต้องช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังร่างกายตัวเราเองด้วย
อ่ะ คือร้านนี้เขาพิเศษยังไงเนี่ยเล่าตีแม่
เปิดใหม่แล้วก็มีร้านเดียวในสิทธิวาเลยแล้วจะ
ถูกต้อง
เออ
บอกว่าอาหารรสจัดแซ่บมากแล้วก็วัตถุดิบสดใหม่
ค่ะ ต้องมาลองกันเลยนะคะแถวนี้ย่านนี้มีร้านเดียวที่ยืนหนึ่งคือร้านยำอีดอกของเรานะหมู่บ้านสิทธิวาค่ะคุณ
เน้นย้ำว่าร้านยำอีดอก มีสอดเสือด้วยอีดอกเลิศเวอร์
แล้วทำไม ทำไมถึงต้องยืนหนึ่งอ่ะแม่ที่เนี่ย
เพราะว่ามีร้านเดียวแดกร้านอื่นไม่ได้
หลายคนบอกพี่คะทำไมถึงต้องเอาพี่สองคนนี้มาจะบอกว่าสองคนนี้นะคะเป็นตัวแม่ยุดยาจริงๆเลยเป็นตัวแม่จริง
เออ อุ้ยตัวแม่เลยวะเป็นตัวแม่เลยวะตัวแก่ไปเลยกู
ดูแลกูปะ
ๆเป็นตัวแม่จริงๆที่ดาราเนี่ยจะคือมาทำอะไรแม่พาไปหาอะไรกินหน่อยนางพาไปกินแล้วร้านทุกร้านที่พาไปเนี่ยอร่อยแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อมาถิ่มหน้าพวกเราสองคนได้เลยนะคะ
เออ ค่ะ ถูก
สองคนได้เลยนะคะสองคน
สาม สามละการสองเออ
เอาแม่เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า
ได้เลย
ค่ะมาเลยค่
ค่ะ
ไม่จ้า
ะ
แม่ ร้านแม่จุดเด่นคืออะไรคะเนี่ยนิดนึง ความแซ่บหรอปกติเป็นคนชอบกินยำอะไรบ้างไหนเล่าให้ฟังนิดนึง
เออ ชอบยำคอหมูอ่ะ
แม่ที่นี่มียำคอหมูทอดปะ ที่นี่มีกี่เมนูนะ
หกสิบเมนู
โอ้โหมากกว่าหกสิบเมนูอีดอก
หกสิบเมนู ถามนิดนึงว่าอันนี้คือเมนูหกสิบเมนูจริงหรือว่าอายุคนทำคะแม่
แอบเห็นแซลมอนหน้า
เอออุ้ยแซลมอนดูดิ
สีสดแดงมากฉันอยากกิน
แซลมอนมาจากที่ไหนคะเนี่ย
ออสเตรเลีย
ไม่ธรรมดาอย่าให้รู้นะมาจากตลาดแกนยุทธยา
นารานารานาราคอหมู
เอาไว้นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูคอหมูก่อนแม่
ยำคอหมูเกินเออ
อันนี้คือคอหมู ทำไมคุณผู้ชมดูดิแม่มาที่นี่จะต้องสั่งอะไรคะ
signature ของที่นี่แม่พูด
เออ
เออ
คือยำหมูกรอบแล้วก็
ยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบ
ยำรวมอีดอก
กระเทยใส่ลงไปเหรอแม่
เออเดี๋ยวแม่ยำรวมอีดอกมันมีอะไรบ้างไหนเล่าสิ
มีปูหอยแครงปลาหมึกไข่แดงเค็มห้าชนิด
ยำรวมทุกอย่างเลยเหรอ
เออ
ยำรวมแหละแต่แค่ตั้งชื่อว่ายำอีดอกไปยำชื่อร้านใช่ไหมแม่อัน
ใช่
นี่
นี้ยำอะไรฮะ
ยำกุ้งสุกค่ะ
เออ
ว้ายสีสันสดใสน่ากินมากอะแก
โซเออสวยๆมาก
อุ้ยน้ำลายแตก
เออ
อยากรู้ที่มาคุณแม่ทำไมชื่อร้านถึงชื่ออีดอกอะงง
เออ
มัน
ส่วนมากจะติดคำพูดว่าอีดอก
อ๋อเรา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 ไงนารา
อ๋อ อันนี้คือพูดชื่อหรือด่ากู
เอาอะไรอีดอก
เออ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 ไม่ได้โดนด่านะแค่ชื่อร้าน
เออไปชื่อร้านแบบคำติดปากอะไรก็อีดอกอีดอกใช่ไหมคะ
เออเออ
เออ
แต่ตอนนี้น้ำเลอะแล้วอีดอก
เออเนี่ยคำว่าอีดอกโอ๊ยอะไรเนี่ยอีดอก
มันเป็นคำติดปากกระเท
เอออยากโดน
ย
เออ
เย็ดไปอีดอก
เออ
สวยจังวะอีดอกอย่างวันนี้อย่างวันนี้ต้องบอกว่าอะไรจังอะอีดอก
อ่า
อยากเย็ดอยู่นะคะอีดอก ที่จะบอกมาที่นี่คือจะบอกมีทั้งแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าเนี่ยสามารถสั่งได้ตามใจชอบ
คุณ
ใช
เลยราคาเริ่มต้นที่นี่อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะแม่
่ ห้าสิบบาทถึงสองร้อย
ว้า
ว้ายถูก
วก็เป็นราคายำ
ตา
มาก
ทั่วไปเนาะที่เรากินได้
แตก ถูกจังอะอีดอก
ทำไมหน้าสวยจังอีดอกและนี่อะไรแม่ทำไมหน้า
เออ
เลียหูจังเลยล่ะอีดอก
เฮ้ย อย่าวีนพี่หญิงลี
ชอบกินยำมาก่อนไหมแม่
คือต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิต
มันเหมือน ถูก
เจ็ดวันเนี่ยอย่างน้อยต้องกินยำอย่างน้อยสักสามวัน
และอยุธยาคือหาร้านยำยากมาก
เออ
ใช่
ยิ่งอยู่ในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถามว่ามีไหม
เออ
เออมี
มีแต่ถามว่าอร่อยเลิศมีไหมก็ต้องยากนิดนึง
เออ
มีมีไม่มากแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะคะถูก
มีไม่มากแล้วการใช้คำว่าอย่างนี้เออเ
เออ
ต้อง
ปรี้ยวปากกินอะไรแซ่บๆนอกจากส้มตำก็ต้องเป็นยำ
ถูกต้อง ยำเท่านั้นจะถูก
ไม่แล้วมีคนบอกว่าอุ้ยแม่ทำไมใช้ครีมอะไรทำไมหน้าเนียนจัง
อันนี้กัดกูแล้วล่ะอันนี้กัดกูแล้วล่ะ
ใครถามอ่ะใครถามเอาคนถามมาหาดูดูหน้า
เออ
ไม่รู้ไม่พูดเป็นเป็นกระเทยที่แต่งชายใส่เสื้อสีเหลืองเขาถามแม่เขากระซิบ
มันสู้ได้จริง
ว้าย
มา
ว้ายเป็นผู้ชาย
อย่าหาทำ
ไม่ได้เป็นกระเทย
อย่าหาทำ
อ่ะอ่ะโอเคแม่แม
เออ
ว่าไงว่า
่ แต่ปกติแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาตอนเนี้ยด้วยโควิดเนี่ยก็รู้อยู่แต่ว่า
ค่ะ เออ
เออ
เขายังไม่ให้นั่งกินที่ร้านนะแต่วันนี้
ใช่
ถูก
เราขออนุญาตนั่งกินที่ร้านเพราะว่าเรามารีวิว
ถูกต้อง
แต่ของเราจริงๆบอกนี่เขาไม่ได้จ้างเรารีวิวนะเรามารีวิวฟรีด้วยความได้ใจให้สาบานที่ไหนก็ได้อาสาบานสาบานให้ตายก็ได้ไหม
ใช่ ต้อง ใครไหวไปก่อนเลยกูไม่รีบ
แม่รู้มาที่นี่เขาสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้แม่มันมีเผ็ดระดับอะไรบ้างคะ
ระดับ เออ
ปางกลางกับปางตายค่ะ
ว้าย
อันนี้คือเป็นปานกลางกับปางตาย
อยากลองแบบปางตายไหม
ปากตายมันยังไงวะแม่
อย่างนี้ไงอีเนี่ยรู้จะด่ากูรู้กูรู้เมียจะกัดกูเลยกูรู้
นี่คือแบบรสชาติเนี่ยคือแซ่บมากหนูว่าอยากให้แม่แบบว่าถ่ายให้ดูคอหมูมันน่าจะกรอบให้ดังกรุบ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 
เอ อ
ได้
กรุบเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จคลิปแล้วอ่ะจะพานาราไปโรงเรียนเรื่องภาษากับการออกเสียงอักขระลิ้มพันไม่รู้เป็นอะไรตกจะดีไหมล่ะ
เลยได้
ไม่รู้มันพูดไม่รู้เรื่องเลย
ใครว่าจริงอย่างที่พี่เขาพูดนะคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ควร ควรไปเรียนจริงๆ
อันนี้คือโซนของเมนูอาหารทะเล
ของทะเลนะคะ
มาดูการหั่นหมูนะคะอุ้ยอันนี้ไปเสิร์ฟเหรอคะโอ้ยั่วมาก
เออไหนดูซิ แต อันนี้คือล้มหมูหนึ่งตัว
เฮ้ยมันเยอะไปปะมันเยอะไปไหมอ่ะอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เอ อ
หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
ไม่แพงไม่แพงเลยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับหนึ่งจานนี้
ปกติหนูไม่กินปลาร้าอยู่แล้วก็สามารถกินได้ กุ้งหอยปูปลาปลาหมึกฮัดดงฮัดดอกหอยนางรมกุ้งหีเหอมีหมดเลย
อุ้ยมันเยอะสองร้อยนะเนี่ยนาราจานเนี้ยดูดิ
หรอ
โอ้
มันเยอะขนาดนี้
ถ้าได้หนูแค่ประมาณห้าหกร้อยนะ
เออ
จริง
แต่เราดูรสชาติอีกอย่างวิโรยอ่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวดูโรยสิ
อะไรอ่ะ เป็นอะไร
ตกใจเห็นเลยแล้วตกใจ
ตกใจ
แม่ปกติถ้าไม่ใช่หนูเนี่ยโรยอย่างนี้ป่ะ
โรยอย่างนี้ค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้สองร้อยแต่ว่าถ้าขายนาราก็คือสามร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
นะ
แม่ถ้าผู้ชายเด็กนักเรียนมากินเนี่ยคือฟรีป่ะคะ อ๋อแม่ค้าที่นี่ไม่บ้าควย
<laughs> นะคะ
เอ๊
เย้
ตอนนี้ยำก็ครบแล้วแม่เดี๋ยวเราลองกินอันแรกเลยดีกว่า
คะ ค่ะ
อันนี้น่ามากมันเยอะสุดแล้ว
เออมันดูจอยมาก
เป็น
อันนี้คือ
เลยอ่ะ
ยำรวมอีดอกอ่ะ
ใช่
จะบอกว่าในเนี้ยที่เห็นเห็นนะก็คือปูม้า
เห็นหรอดูเห็นปลากรอบ
ตอแหลเนี่ยตอแหล
ด้วย ให้ดูปลาหมึกก่อนโอ้ยปลาหมึกตัวใหญ่มาก
โอ้ ย อันนี้ไข่ยำหรือปลาหมึกย่างวะ
ปะ
อ่ะพูดก่อนเลยอย่างแรกใส่บัวไม่เหม็นโคลน
เขาก็ต้องล้างดิแม่
แล้วก็โอ๊ยบางวันที่มีกลิ่นนะว่ามา
หรอที่ไหน
และใส่บัวหนูมีกลิ่นไหม
อันนี้ต้องดมแต่ล้างบ่อย
ไข่วัวที่ไหนไม่กินพูดมาเลยอ่ะที่ไหนไม่กิน
นี่ไงลองลองดูลองดมดูมีกลิ่น เห็นวันนี้มียำทั้งหมดกี่ชนิดคะห้าอย่าง
ยังไม่ครบนะเดี๋ยวมาอีก
ยังไม่ไปอีกมีทั้งหมดเจ็ดอย่างและอีกหนึ่งอย่าง signature ของที่นี่เลย
เธอ
ยำหอยแครงแม่ตาตาลูก ตัวเบ้อเร่อเลยข้างละโล
อ๋อ อ๋อ
น่ากิน
อ่ะเดี๋ยวขอชิมเดี๋ยวขอชิมแบบว่าปูมาก่อน
อาชิมโปไว้โปอาชิม
เวยนี้ก็อร่อยคุณแท็กซี่
แล้วซี่อร่อยทุกร้านกันซี่อ่ะ
รสเหมือนจะเผ็ดแต่ก็เผ็ดที่ดอก
แต่ก็ก็คือยำที่คือยำเผ็ด
อ่ะเขาก็พูดอยู่พริกวันละยี่สิบโล
ต่อมาฉันอยากลองกินยำหมูสามชั้นปะ
ยำหมูกรอบปะ
หมูกรอบและหมู
ยำหมูกรอบ
ยำหมู
กรอบ
ยำหมูกรอบบวกกับ
กรอบ
อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคุณ
ว้าย อะไรอะอะไรอะ
หมึกซีฟู้ดด้วย
หมูซีฟู้
ตายแล้ว
ด
คุณแม่แนะนำเปิดเป็นโต๊ะจีน
ไปชนกันชนกัน
มันเวอร์มาก
นะคะ เยอะมากตาแตก
โอ้แม่ก็หมูบาง
อยาก
อุ้ยกรอบๆเลยอ่ะถ้าได้ยินเสียงถ้าอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงเลยนะ
ที่ก๊อบก๊อบนี่คือเหล็กหลุดนะ
<laughs> แล้วก็ฟันแตกด้วยนะด้านในอ่ะ
อร่อยมากมันติดมาแล้วหนุบหนับเหมาะคนอ้วนอย่างหนูมากเลยค่ะแม่
จริง
เลิศ
อร่อย
เหรอ
อ่ะ
อ่ะอยากกินแซลมอนนีบางร้านก็เป็นจุดเด่นบางร้านก็เป็นจุดพังนะคะ
แซลมอนเหรอ เพราะว่าต้องสดจริงนะถึง
ดูดิ
จริง
จะเลิศ
อุ้ยดูน่ากินมากดูดิ อืม
อืมกลิ่นแรกก่อนเลยวาซาบิ
ตี
ดีวาซาบิเป็นเครื่องเคียงที่ดีแล้วก็คือเสริมรสชาติแซลมอนให้อร่อย
เออ
ตอนนี้คือนัวในปาก
เออ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม
สำลัก
ไม่ไม่ไม่ น้ำกิน
อะไรนะกินกันเลย
น้ำลุงกินน้ำก่อนใจเย็นๆ
จิตกูเกือบหลุดไปญี่ปุ่นแล้วไง คือเผ็ดจริงอะไรจริงละ
ซีดเลยเหรอ
เออ
รสแซลมอนคือกลืนมาพร้อมเผ็ดปุ๊บขึ้นเลย
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม
เออเออ
ถึงแล้ว
ญี่ปุ่นดินแดงอะนะ
ดี ดีมาก
ต่อไปสิ่งอย่างเราเมื่อกี้เลยเมนูเมื่อกี้เลยนี
เอออันนี้เราอุ้ยน่ากิ่นมากไม่ต้องดูดิ
ปลาหมึกซีฟู้ดดูความหนวดหมึกเป็นชิ้นเลยเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้แบบตัดแบ่งครึ่งนะจ๊ะ
ดูความโอ้ ย เออ
กูจะกินยังไงอ่ะรส
แนะนำอย่าเพิ่งกลืนน้ำนะเดี๋ยวเหมือนกูที่ญี่ปุ่น
เออ
ป้าย
อ้าม
อืม หายใจไม่ออกเคี้ยวไม่
พอแดกปุ๊บพูดเป็นภาษาปลาหมึกเลย เป็นไงบ้างคะคุณฝาเบียร์
เออ
เออเดี๋ยวขอซับไตเติ้ลขึ้นให้ด้วยนะคะ
อันนี้คือเป็นยำคอหมูย่างนะคะ
เออคอหมูทอดนารา
คอหมูทอดเออ
ควรเอาเมนูมาตั้งตรงนี้ละอ่านทีละเมนูกูงง
อ่ะอันนี้คือยำคอหมูย่างคอหมูทอด
คอหมูทอด เป็นไงบ้างลูก
รสตอนกินปีกไก่นิดนึง
อ่ะมา
ปีกไก่ ดูนะ
ยูยูอ่ะคุณ
ปีกใหญ่มากกินแล้วก็คือระวังบินนะเนี่ย
บินตามเลยนะบอกเลย
บินได้เลยนะ
ดูนะ
มา
อืมอ
นึกถึงเรื่องยักษ์สันธมาลาในเรื่องสังทองเลยอะ
เออเฮียเออเฮียเออเอ้ยแม่นางยักษ์เพลงนี้ต้องขึ้นด้วยนะ
คือ
นางยักษ์ขโมกี้เมียหลวงเมียหลวง
เฮ้ยเดี๋ยว ผิดเรื่อง
อันนั้นนางสิบสอง
กูบอกสังทอง เออเป็นไง
รส
ยำจริงๆต้องแย่งกันกินนะคุณแย่งกันกินจะเพิ่มรสชาติ
โอ้โหมีอรรถรสกินคนเดียวไม่อร่อยหรอก
เออไม่อร่อย
จริงนะยำมันต้องแย่งกินนะแม่เนาะกุ้งเด้งมา ผีเข้า
เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุ้งเด้งกุ้งเด้งเหรอ
ผีเข้า อ่ะ
เด้งชิบหายเลย
แต่แม่ต้องอุ๊ยแต่ตอนเนี้ยหน้าแม่สวยมันเดี๋ยวแม่ต้องทำแบบว่าถ้าแบบเป็นผู้หญิงผมยาวสางผมดิผีสาง
อ่ะ ว้า โดนแล้วหนึ่ง
บูลลี่เหรอจากบูลลี่นารา
อ่ะแล้วคำว่าหอยแครงก็บูลลี่เหรอ
พูดกันด้วยเลย
และยืนสิ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะตามไปด้วยผีเปรต
อีเหี้ย
และยืนด้วยมา
และยืนด้วย
เออตายทั้งกลม
<laughs>
แม่นาคพระโขนง
เลิศครบนะวัน
เออ
ขอ
นี้มาครบกันเลยนะคะอ่ะไหนนาราลองชิมอะไรต่อ
ครบครบครบ
มาขอเป็นมาม่าแล้วกันแม่ฉันชอบมาม่าลวกนะคะกินมาม่าลวกแล้วก็คืออันนี้ได้ไหมสามชั้นได้ไหม
สิ
ได้ได้เอา
เอาสิเธอ
อร่อย
สิเอาสิ
ติดใจสามชั้นน่ะ
เออหาคือที่สุดมาก
กินตามเข้าไปเนาะเป็นแก้มแก้มกัน
เมื่อกี้เราก็เห็นวิธีการหั่นแล้วดังกรอบกรอบกรอบแล้วลองเข้ามาในปากดูสิคุณจะแน่นขนาดไหน
อืม
หิวหนู
<laughs>
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะไป
เนาะไป
โอเค
แต่ตอนนี้นะคะก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเลยว่าอร่อยเลยนะคะคะแนนให้เก้าคะแนนกับสำหรับร้านนี้ ช่วงนี้ที่นารานั่งร้านเนี่ยเพราะว่านาราเนี่ยมาลองรีวิวแล้วรู้สึกว่าพี่มันโอเคแต่ตอนนี้นะคะเรายังไม่เปิดหน้าร้านนะแม่เนาะ
ใช่ เราซื้อกลับอย่างเดียว
ใช่การซื้อกันนะคะสามารถสั่งได้ที่ฟู้ดแพนด้านะคะหรือว่าตามไลน์แมนที่อยู่ที่ยาสามารถสั่งได้เลยนะคะหรือว่าซื้อกลับบ้านได้นะคะง่ายมากนะคะมาที่หมู่บ้านสิทธิวานนะคะมีที่เดียวในจังหวัดศรีอยุธยาอยู่กับข้างๆบิ๊กซีเอสเอสเลยบิ๊กซีเลยนะ
บิ๊กซีค่ะ
บิ๊กซีมินิมินิบิ๊กซีเออ
ซีมินิอีดอก นะอยู่ข้างๆกันเลยแล้วจะเจอร้านยำอีดอกนะคะมาได้เลยนะคะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณแม่
เที่ยงถึงสามทุ่มนะคะ
ใช่ค่ะก็สั่งได้สำหรับฟู้ดแพนด้านี้แม่มีฟู้ดแพนด้าไลน์แมนไหม
มีมีฟิน
ฟินก็คือสามารถแอปฟินนี้ได้นะคะแล้วก็ search มาว่ายำอีดอกนะคะก็สามารถสั่งมานะคะแต่ว่าใครที่อยากจะสั่งฟู้ดแพนด้าอะไรเงี้ยก็บอกว่าพี่คะยำอีดอกอยู่ตรงบิ๊กซีในหมู่บ้านสิทธิวาใช่ก็ลองมาสั่งได้เลยนะคือจะบอกว่าอร่อยมากและไม่ผิดหวังแน่นอน
ด้านหลังหมู่บ้าน
เออ
และน่าจะบอกเลยว่าของทุกอย่างเนี้ยเห็นสีสันเผ็ดมากเนี้ยไม่ มากินได้อ่ะยังไงแม่ฝากร้านนิดนึงฮะ
ฝากร้านกับทุกคนด้วยนะคะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่ได้ ห้า เดือน ความสดสะอาดของอาหารเป็นที่หนึ่ง แล้วก็เรื่องรสชาติอันดับสอง เพราะฉะนั้นแล้ว
กินทำไม
สเต็ปซิลต้องเข้าแล้วนะ เพราะว่าเจ้าของร้านคือเจ็บคอนิดหนึ่งสเต็ปซิลจะเข้านะคะเดี๋ยวสปอนเซอร์จะเดินมาเลยนะคะ
ถึงว่าสะกิดขาหนู
เออสเต็ปซิลกับยาแก้ไอน้ำดำสวยปีแปกกอจะมาเข้าของเนมชื่ออ่ำนะคะ
เออ ลืม โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะใครและใครอยากให้พี่ฝาเบียร์กับพี่รุจเนี่ยมาอีกนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นาราด้วยนะคะแม่
และอย่าลืมพานาราไปเรียนภาษาให้ออกอักขระชัดเจนก่อนมาทำรายการกูขอละ
และใครอยากให้พี่รุจแต่งหน้ามา อี พี ต่อไปนะคะคอมเมนต์มาด้วย เออแม่มาที่นี่นะคะถ้าใครแบบมาจากคลิปนาราจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างแม่
ลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ว้า ว
โอเคแต่ในเพจลดสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้แย่ตอนนี้คือแย่เศรษฐกิจแย่อีดอกช่วยกันถือว่าลดก็บุญหัวแล้วอ่ะโอเคนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs>
นะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดว่ามาจากคลิปน้องนารานะคะจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้นะคะเป็นส่วนลดนะคะไม่ใช่ส่วนบุญส่วนกุศลมาได้เลยนะคะณร้านยำอีดอก
แล้ว หลายคนบอกว่านาราตัวจริงอ่ะผอมไหมเหมือนในคลิปหรือเปล่าคงตกไหมอ่ะไหนตอบก่อน
เออเออ ในที่เห็นนะคะตรงเนี้ยก็คือลูกนิมิตไปงานติดบุญลูกนิมิตมาแล้วไม่เอาออกให้เขาด้วย
แต่ถ้าน้องเสียชีวิตแล้วคนพบศพเจอแล้วก็คือไม่รู้จักมาก่อนก็คือนึกว่าน้องตายท้องกลม
อ่ะ คือในที่ศพมีเข็มกลัดติดอยู่ที่ท้องด้วยนะ
สิ่งที่อยากจะแนะนำน้องคือ
ไปทำบุญแล้วก็ไปเรียนการออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนนะคะออกอักขระวิธีให้ถูกต้องนะคะลิ้นพันกันไปหมด
ร่วมกับการออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่ม่น้ำเยอะๆแทนที่จะกินสามชั้นมันโตกระดูกซี่โครงขาหมูมันหมู
ใช เลิศ
นะต้องบอกแบบนี้
ค่ะ อ่า
<laughs>